ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับลงสนาม 7 คู่ และ 1 คู่ครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA ครับการพบกันระหว่าง Memphis Grizzlies หมีดุดวลกับสะพานทอง Golden State Warriors โดยเจ้าบ้านครับเป็นบาสเปลี่ยนโค้ชอย่างทัวมัสอิซาโลครับทำหน้าที่แทนเทเลอร์เยนกินส์ครับที่ถูกให้ออกไปครับ จะได้ดวลกับยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ครับตอน 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับผลงานเกมล่าสุดของ Memphis Grizzlies ครับไม่ดีแพ้มา 3 เกมรวดครับ แพ้ OKC Thunder แพ้ Lakers ครับและเกมล่าสุดแพ้กับ Boston Celtics 103-117 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในวันนั้นครับเป็นจอมหื่นหาวจาโมแรน 26 แต้ม 6 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งซานตี้อัลดามา 21 แต้ม 8 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ส่วนเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ 20 แต้ม 15 รีบาวด์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลแต่ทีมก็แพ้ไปค่อนข้างขาดลอยครับ โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังมากครับสำหรับเมมฟิส ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ก็โหดสุดๆครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ แล้วก็ชนะไปได้ขาดลอย 148-106 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเบรนเดนพอสเซมสกี้ครับ 27 แต้ม 6 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยโมเสสมูดี้ 20 แต้ม 3 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายสะพานทองเอาชนะไปแบบง่ายดายครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากเจ้าบ้านเมมฟิสครับ เป็นจอมหื่นหาวจาโมแรนพอยต์การ์ดดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีครับตำแหน่งนี้ก็คงต้องยกให้กับพี่แกงสตีเฟนเคอรีดูดีกว่า ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 เจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนครับจะได้ดวลกับเบรนเดนพอสเซมสกี้ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบการเล่นของเดสมอนด์เบนมากกว่าครับ ไปกันที่ small forward ครับฝั่งเจ้าบ้านเมมฟิสยังคงใช้ดาวรุ่งอย่างเจเลนเวลส์จะได้ดวลกับโมเสสมูดดี้ตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าสูสีครับมีดีกันคนละอย่างครับเจเลนเวลส์3แต้มก็ถือว่าพอได้ครับเช่นเดียวกับโมเสสมูดดี้ ส่วน power forward ครับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์โดดเด่นเรื่องการรีบาวด์ครับจะได้ดวลกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับได้ทั้งรุกและรับครับโดยเฉพาะการเล่น off ball ก็ถือว่าเล่นได้อย่างดีเยี่ยมครับจิมมี่บัตเลอร์ผมชอบมากกว่าเจเรนแจ็กสันส่วนเซนเตอร์แซกอีดี้ดวลกับเดรมอนกรีนพี่บัวเขียวครับการรีบาวด์แซกอีดี้ถือว่าไม่เป็นรองครับแต่ภาพรวมและลูกเก๋าต้องไปที่พี่บัวเขียวเดรมอนกรีน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเป็นดาวรุ่งอย่างไซออนพุลลินครับเจ็บเข่า น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 1 เมษายนครับ ส่วน Golden State Warriors ครับยังคงไม่มีแกรี่เพตันทูครับ เจ็บบริเวณนิ้วโป้งครับ กลับมาได้หลังวันที่ 8 เมษายนครับ ไปดูชมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งครับ เริ่มจากเจ้าบ้าน Memphis Grizzlies ครับและนี้ประกอบไปด้วยจอมเหินหาวจาโมแรนครับเดสมอนด์เบน เจเลนเวลส์ เจเรนแจ็กสันจูเนียร์และแซกอีดี เมมฟิสรั้งอันดับ 5 ในสายตะวันตกชนะ 44 แพ้ 31 ครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors นำโดยสเตฟเฟน เคอร์รี เบนเดน พอสเซมสกี้ โมเสส มูดี้ จิมมี่ บัตเลอร์ และพี่บัวเขียวเดรมอนด์กรีน อันดับปัจจุบันของสะพานทองอยู่ที่อันดับ 6 ในสายตะวันตก สถิติชนะ 43 แพ้ 31 เกมครับ เรียกได้ว่ามีเกมห่างกับเมมฟิสแค่เกมเดียวเท่านั้น และ key matchup ในวันนี้แน่นอนครับ 2 ยอด point guard ของลีกอย่างจาโมแรนกับสเตฟเฟนเคอร์รีครับ ซีซั่นนี้จาโมแรนกดไป 22.4 แต้มต่อเกมครับ ส่วนสเตฟเฟนเคอร์รี 24.0 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของจาอยู่ที่ 45%ส่วนพี่แกงครับสตีเฟนเคอร์รี 44% field goal ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับจริงอยู่ฟอร์มล่าสุดของเมมฟิสครับเรียกได้ว่าไม่ได้เรื่องครับ 5 เกมหลังสุดครับก็เรียกได้ว่าผลงานย่ำแย่สุดๆครับเก็บชัยได้แค่เกมเดียวครับ แต่วันนี้ครับยังคงเล่นในบ้านครับแล้วก็เป็นเกมสำคัญที่ต้องต้านสะพานทองให้ได้ครับ แม้เกมล่าสุดสะพานทองโชว์ฟอร์มค่อนข้างโหดมากครับ แต่ในวันนี้ครับคิดว่าคู่รักคู่แค้นอย่างคู่นี้สู้สูสีกันตลอดครับ กัดฟันเลือกมวยรองเมมฟิสคงแพ้ไม่เกิน 5 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ